ในช่วงที่ผมอยู่มัธยมเป็นช่วงที่ พี เอส พี รุ่น สามพัน กำลังมาครับ และยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าเป็นเครื่องเถื่อนนั่นแหละครับ ก็แง่สิครับ อายุช่วงนั้นถ้าไม่เงินถุงเงินถังก็ต้องเก็บตังค์กันยับยับนั่นแหละครับกว่าจะได้มา ซึ่งถ้าจะให้ซื้อเกมตลับแท้เป็นพันๆก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ซึ่งเกมใน พี เอส พี ในยุคนั้นก็มีแต่เกมเทพๆเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะ Final Fantasy Dissidia ทั้ง สอง ภาค Metal Gear Peace Walker Patapon Tekken God of War Phantasy Star ทู จี ที เอ รวมถึงเกมน้อยใหญ่อีกเพียบเลยครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึง และเกมที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดและเป็นเหตุผลหลักที่ผมอยากได้เครื่อง พี เอส พี มาในครอบครอง นั่นก็คือการมาถึงของ Monster Hunter สาม Portable ครับ เกมล่าแย้สุดมันที่ยิ่งเพื่อนของคุณมี พี เอส พี ครบ สี่ คนด้วยกันแล้วล่ะก็ความมันระดับหมอลำจะบังเกิดฮะ ใครอยากล่าตัวอะไรเพื่อทำชุดที่ก็ช่วยจะตีตีวนไปครับ และ Monster Hunter เริ่มทำให้ผมเป็น maso gamer ช้าๆครับ ฝึกฝนโซโล่มอนทุกตัวทุกอาวุธ และผมก็กลายเป็น hunter ไปถึงขั้วหัวใจเลยครับ และไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหนที่ผ่านมาทุกครั้งก็จะมีผู้เล่นแบ่งเป็นสองฝ่ายเสมอครับคือ หนึ่ง คนที่เป็น hunter อยู่แล้วแบบผมก็เล่นมันอยู่นั่นแหละกับ สอง ผู้เล่นทั่วไปที่มองว่า Monster Hunter มันยากและฟาร์มหนักเสียเวลา ซึ่งผมก็มักจะขายเกมนี้อย่างตรงไปตรงมาครับ เพื่อที่ว่าสักวันคนทั้งสองกลุ่มนี้จะใช้เวลาร่วมกันได้ในมอนฮันสักภาคได้อย่างมีความสุขครับ และช่วงเวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ ช่วงเวลาที่ผมรอคอย ช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้เสพความสุนทรียภาพแห่ง Forbidden Land ดินแดนสนธยาที่ทั้งความโหดร้ายและความงดงามรวมเป็นหนึ่ง มาครับทุกท่านถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้เปิดหูเปิดตาและเปิดใจไปกับเกมล่าแย้ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมากับ Monster Hunter Wilds เฮ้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 หากคุณคิดว่าคลิปนี้จะเป็นการรีวิวแบบปกติแบบที่ผมทำล่ะก็คิดผิดแล้วนะครับเพราะนี่จะเป็นการขายและอวยล้วนๆในฐานะ hunter ที่รอมาแสนนานสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Gone Rogue และนี่คือ Monster Hunter Wilds เกมนี้เป็นเกมแนว Third Person Hack and Slash ครับ จะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็โคตรมัน เกมถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Capcom ราคาบน Steam และ พี เอส ไฟว์ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และคะแนนรีวิว Mix บน Steam ครับ แต่ผมสนใจที่ไหนกันเล่า นิยามสั้นๆของ Monster Hunter Wilds นั้น ที่ผมจะให้พวกคุณคือสุดยอดเกมล่าแย้ที่ทุกคนสามารถสนุกไปกับมันอย่างลื่นไหลได้ครับ ถ้าเกมไม่ค้างไปซะก่อนนะฮะ Monster Hunter Wilds เป็น Monster Hunter Title หลักแรกที่ให้ความสำคัญกับการเล่าเนื้อเรื่องอย่างจริงจังครับ เอาแค่ตัวละครของเราพูดได้เราก็รู้สึกทันทีแล้วครับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับโลกของมอนฮันเรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงพาลิโคน้องแมวที่เป็นผู้ช่วยแสนน่ารักและทรงเสน่ห์ก็สามารถปรับให้พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยครับ น่ารัก และผมจะไม่ชี้ทางแปลกๆให้พวกคุณไปในทางอันตรายอย่างการบอกให้พวกคุณหาชุดของลาลาบารีน่าให้น้องแมวที่คุณรักใส่หรอกนะครับ <laughs> คุณจะสัมผัสได้เลยครับว่าทุกตัวละครมีบทบาทและเฉลี่ยบทได้ดีทีเดียวครับ และหลายๆ ครั้งคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเจมม่าถึงอยู่ในซีนบ่อยพอๆกับอัลมาเลยวะคำตอบมันง่ายมากเลยครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ตัวละครที่มีชีวิตชีวาจะอยู่บนคลิปของผมนานๆไงแหละครับ Monster Hunter Wilds เป็นเกมที่จะจูงมือคุณตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับ ไอ้ที่ล้อกันว่า tutorial สิบ ชั่วโมงนี่เรื่องจริงครับ เพราะในเรื่องในช่วงต้นจะเป็นการสอนให้คุณให้รู้จักว่าไอ้ที่เรียกว่าเกมล่าแย้มันเล่นยังไง สรุปเนื้อเรื่องสั้นๆแบบไม่ spoil นะครับ เนื้อเรื่องภาคนี้ดีที่สุดในบรรดามอนฮันภาคหลักทั้งหมดครับ แต่ทรงมันจะเป็นแนวแบบหนังฮีโร่หน่อยๆ มีตัวน่ารำคาญบ้าง โดยรวมทำออกมาได้กลมกล่อมน่าติดตามพอสมควรฮะ และภาคนี้เขาไม่สนว่าพวกคุณจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ครับ เขาจะจับคุณโยนลงไปมั่วบ้านงาน จากนั้นเกมก็จะอธิบายถึงการใช้งานอาวุธต่างๆ ที่คุณจะอยากใช้มันจิ้มมอนกันครับ และผมจะอธิบายอย่างรวบรัดให้ใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือลังเลจะซื้อนะฮะ มาอาวุธในเกมทั้งหมดมี สิบสี่ ชิ้น แต่คุณจะใช้มันไม่ถึง สามถึงสี่ ชิ้นจากที่ผมพูดแน่นอนฮะ ในบางคนชิ้นเดียวทั้งชีวิตก็มีครับ และก่อนเริ่มใดๆคือด้วยความที่เกมนี้core design ตั้งต้นของเกมมันคือเกม fighting ครับ แค่เปลี่ยนจากตีคนกันเองไปตีมอนนั่นแหละฮะ และอาวุธต่างๆที่ผมกำลังจะแซมแลมมันก็เหมือนกับคุณเลือกนักสู้ของคุณนั่นแหละครับ ถ้าโจมตีหรือที่เขาเรียกกันว่า move set ก็จะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่คุณถือครับ และผมจะไม่อธิบายท่านู่นนี่ เพราะพูดไปคุณก็ทำตามทันทีไม่ได้อยู่ดีฮะ แต่ผมจะพูดถึงจุดเด่นของอาวุธหน้าที่ในการต่อสู้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นจากภาคก่อนๆนะครับ Long Sword หรือดาบยาว อาวุธสุดเฟี้ยวฟันแบบไม่เลี้ยงและเอี้ยวตัวมาเก็บดาบฟาดอากาศแบบไม่หยุด ดาบยาวเป็นอาวุธยอดนิยมสุด mainstream ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกและชอบตีใกล้ดาบยาวไปก่อนเลยฮะเล่นไม่ยาก มีความสามารถในการเก็บชาร์จดาบที่เรียกว่า Spirit Gauge บ้างก็เรียกว่าเก็บคมบ้างก็เรียกว่าเก็บดาบแดงครับ เพื่อให้การโจมตีดีขึ้นเรื่อยๆตามสีครับไล่ไปขาวเหลืองและแดง หน้าที่ในการต่อสู้คือการทำ damage เป็นหลักในระยะใกล้ครับถึงแม้ดาบยาวจะไม่สามารถกดป้องกันได้ แต่ดาบยาวนั้นสามารถสวนกลับ monster ได้ถึง สอง ท่าครับที่ว่ากันตามตรงมันคือท่าโจมตีที่นับเป็น perfect dodge แล้วค่อยสวนกลับครับดาบยาวสามารถเล่นได้หลายระดับครับตั้งแต่เล่นสายน้ำลายยืดตีโม่ๆเดี๋ยวมอนก็ตายยัน counter machine ที่มอนตีกี่ทีก็โดนสวนกลับหน้ายู่ไปดิ Great Sword หรือดาบใหญ่ ขนาดไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่อย่าให้ได้ฟันนะบอกเลยว่าเจ็บ เฮ้ยคุณผมหมายถึงดาบใหญ่นะเฮ้ย ถ้าอยากจะ roleplay เป็นนักดาบดำก็เชิญกันได้นะครับ โจมตีรุนแรงกันได้ parry ได้ power crash ได้ ขยายความนิดนึงนะครับ parry ที่ผมว่ามันคือ offset attack นะฮะ แต่ขอเรียก parry เพื่อความเข้าใจง่ายเด้อ ดาบใหญ่มีความสามารถในการชาร์จโจมตีที่รุนแรงที่สุดในเกม ใครชอบความบ้าพลังตีน้อยแต่ตีหนักมากก็มาทางนี้เลยฮะ ในภาคนี้ปรับให้ใช้งานชาร์จโจมตีและทิศทางการโจมตีได้ง่ายขึ้นมากครับด้วย focus mode ตอนนี้ก็เหลือแค่ฝึกวางตำแหน่งตัวเองก่อนจะฟันให้ถึงและโจมตีทันก็พอครับ และรับรองว่าสะใจสาย damage หนักแน่นอน Dual Blade หรือดาบคู่ ผมมีสอง blade double blade ใครอยากจะเบียวกัปตันรีวายอยากจะเบียว assassin ฟันรัวป้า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 แบบไม่หยุดก็เชิญดาบคู่เลยครับ เป็นอาวุธที่โจมตีเร็วที่สุด และเล่นง่ายอีกชิ้นที่นิยมเล่นกันมากครับ ด้วยความที่เล่นสนุกมากๆ ฟันมันๆแบบเบิ่มๆทำให้ดาบคู่เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ผมแนะนำให้ผู้เล่นเริ่มใหม่ได้ลองใช้ฮะมีความสามารถในการเปิด Demon Mode ที่จะเป็นการเปิดใช้ความสามารถทำให้การโจมตีรวดเร็วขึ้น สามารถเก็บสิ่งที่เรียกว่า Demon Gauge เพื่อมาใช้ท่าพิเศษในร่างปกติได้ และท่าสุดเฟี้ยว Blade Dance ท่ารำดาบสุดมันที่ใช้ทีไรก็โดนมอนตีปลิวทุกที และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือท่าหมุนของกัปตันรีไวที่เมื่อคุณเจาะโฟกัสแผล คุณจะโค้งดาบหมุนปั่นมอนจนหัวจะหลดหางได้เลยครับโคตรเท่ Hammer ค้อนครับ เอ่อใช่ครับค้อน เจอมอนรอ เจอปัญหาเราก็ และถ้าพวกคุณทำอะไรไม่เข้าท่าผมก็จะคุณด้วย เป็นอาวุธที่เหมือนจะสิ้นคิดแต่อาศัยการหาจังหวะในการโจมตีมากที่สุดอาวุธหนึ่งเลยครับ เป็นอาวุธที่เน้นบ้องหัวมอนให้เกิดความเสียหายสูงสุดและ stun มอนครับ แรงน้อยกว่าดาบใหญ่แต่เร็วกว่าครับ และกดป้องกันไม่ได้นะจ๊ะ มีความสามารถในการต่อ combo ได้อย่างไม่รู้จบด้วยการหมุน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 และก็หวดวนไปครับจนกว่าจะนอนแมวไปเลยบวกกับท่าโจมตีออฟเซตที่ถึงจะใช้ยากแต่ถ้าทำได้บ่อยๆ ก็โหดเอาเรื่องอยู่ Hunting Horn หรือค้อนขลุ่ย ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก Hunting Horn หรือค้อนขลุ่ยเป็นอาวุธที่มีรูปแบบการเล่นคล้ายกับค้อนมากๆครับ แต่สิ่งที่ต่างกันมากๆ และทำให้ gameplay ของอาวุธนี้ต่างกับอาวุธอื่นโดยสิ้นเชิงคือ ความสามารถในการเล่นโน้ตเพลงฮะ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ใช่ครับ คุณกำลัง Jazz for your soul ในขณะที่มอนสุดโหดกำลังจ้องจะเล่นคุณครับ ให้นึกภาพคนอื่นกำลังเล่นเกม Hack and Slash มันๆ ในขณะที่คุณก็เล่นเหมือนกันครับ แต่เป็นแบบ rhythm game เพิ่มไปอีก mechanic หนึ่งผมจะอธิบายสั้นๆนะฮะ การโจมตีใดๆที่เราทำออกไปจะนับเป็นการทำหนึ่งโน้ตตามปุ่มที่เรากดโจมตีไปครับ ซึ่งเราจะต้องโจมตีเรียงลำดับให้มันเป็นตามสูตรเพลงด้านขวาบนนั่นแหละฮะ จากนั้นก็กดเล่นเพลงเราจะได้ผลลัพธ์หรือ buff ต่างๆตามเพลงนั้นๆครับ การเล่นเพลงจะทำให้ทุกคนในปาร์ตี้รวมเราได้รับผล buff และผลประโยชน์ต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะ heal จะลบสถานะผิดปกติ ยันสามารถเล่นเพลงที่ทำให้เพิ่มคมอาวุธได้ด้วยฮะ แต่ลบเธอไปจากใจไม่ไร <laughs> รวมถึงความสามารถในการสร้างพื้นที่ buff วงกว้างที่เพื่อนสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ หรือจะเล่นเพลงที่ใช้ Offset Attack ก็ทำได้ครับ เป็นหนึ่งในอาวุธที่เล่นยากที่สุดชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าคุณเล่นเป็นแล้วก็ปาร์ตี้ก็จะรักมากทีเดียวครับ Sword and Shield หรือดาบโล่อาวุธของผู้ที่มี Multi Potential หรือผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะป้องกันโจมตี Stun Power Clash Support ขี่มอนเจาะแผลวางกับดักจับมอนทำได้หมดเลยครับอาวุธนี้ ว่าง่ายๆว่าถ้าเกิดใน ซี วี หรือ Portfolio มีเขียนว่าเป็น main ดาบโล่สมัครเข้าทำงานที่ไหนก็มีแต่คนอยากรับทั้งนั้นแหละครับ <laughs> ดาบโล่เป็นอาวุธที่มีความเป็นกลางที่สุดทำได้ทุกอย่าง damage ก็ถือว่าไม่เบาทีเดียว แต่อาจจะต้องฝึก combo ให้เหมาะกับสถานการณ์มากขึ้นกว่าตอนภาค World ครับ และที่พิเศษที่สุดเป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวครับที่สามารถใช้ไอเทมขณะที่ถืออาวุธได้ครับ ซึ่งทำให้ดาบโล่เป็นอาวุธที่เล่นแบบ support เพื่อช่วยเพื่อนด้วยไอเทมจาก skill Wild Range ที่จะเป็นการอมยาเขียวแล้วเป่าปูดใส่หน้าเพื่อนทุกคนนะเป็นอีกอาวุธที่ผมแนะนำให้ hunter มือใหม่ใช้ครับ Sharp Blade อาวุธสุดเนื้อที่ต้องใช้มันสมองถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อรีดประสิทธิภาพสูงสุดการต่อ combo ที่อิสระและซับซ้อนสลับรูปแบบอาวุธไปมาเพื่อทำความเสียหายและป้องกันสลับกันไป แต่น่าแปลกนะครับที่อาวุธนี้กลับได้รับความนิยมมากพอสมควรทีเดียว Sharp Blade มีรูปแบบการใช้งาน สอง รูปแบบใหญ่ๆครับคือดาบโล่และขวานครับผู้ใช้จะต้องเก็บพลังงานและ Phial เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับดาบโล่และขวานครับนี่ยังไม่นับ mechanic guard point ที่จะมีผลป้องกันให้หลังท่าโจมตีบางท่าครับถ้าจะให้ผมอธิบายแบบเจาะลึกคลิปนี้คงจะยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนครับพูดง่ายๆนะครับเป็นอาวุธที่มีเพดานทักษะสูงปรี๊ดพอๆกับค้อนขลุ่ยเลยครับแต่ระดับล่างๆยังพอเล่นได้อยู่ครับแค่ทำ damage ไม่สุดเท่านั้นเองครับเป็นอีกอาวุธที่ผู้เล่นหน้าเก่าชอบมากเพราะสนุกที่ได้เรียนรู้ฝึกฝนจะใช้งานได้คล่องๆครับ Switch Axe อาวุธสุดมันสำหรับผู้ที่ชอบใส่นัวมั่วตัวกับมอนแบบแมนๆคุยกันครับเราจะป้องกันไปทำไมในเมื่อเราสามารถโจมตีให้มันตายก่อนเราเจ็บได้ และถามว่าทำได้ไหมก็ไม่ Switch Axe เป็นอาวุธที่ถึงเลือดถึงเนื้อที่สุดในทุกอาวุธครับ ด้วยรูปแบบการเล่นที่เน้นการโจมตีที่รุนแรงแบบคลุกวงในเป็นหลัก สลับไปมาระหว่างรูปแบบขวานและดาบใหญ่ ที่จะต้องบริหารเกจคล้าย Charge Blade ครับ แต่ลดความเข้าใจยากลงมาเกือบครึ่ง โดย mechanic ของ Switch Axe จะเป็นการเก็บหลอดพลังงานเคลือบขวานหรือดาบเพื่อใช้ท่าใหญ่เท่านั้นครับ ที่เหลือก็แค่ combo ตามสไตล์เรา และไม่สามารถใช้ในการป้องกันแบบตรงๆได้ครับ แต่จะมี Offset Attack ของโหมดขวานและท่า Parry ของโหมดดาบครับรวมถึงสามารถการใช้ Element Discharge ที่จะเป็นการเกาะมอนและทำ damage รัวๆใส่แบบไม่ต้องกลัวการโดนขัด เป็นอาวุธที่จากประสบการณ์ของผมในภาคนี้ถือว่ายากที่สุดแล้วครับ เนื่องด้วยอาวุธไม่สามารถกดป้องกันได้ ไม่มี Perfect Dodge ไม่มีความสามารถในเชิง Mobility ถ้าเล่นในช่วงต้นถึงกลางเกมนี่ยังสบายครับ แต่ถ้าจะเป็นช่วง End Game อาจจะต้องฝึกฝนการ Offset Attack ให้ดีครับ Insect Glaive พลองแมลงแห่งความเหลื่อมล้ำ ผู้หลุดพ้นปัญหากับดักของ hunter ระดับรากหญ้า เพราะมันเอาแต่บินไปบินมาครับ ลงลืมไปหมดแล้วครับว่าอะไรคือการยืนการเดินบนดิน และพวกเขาไม่สนที่จะลงพื้นจนกว่า buff จะหมดด้วยนะเฮ้ย เป็นอาวุธเน้นการเก็บ essence ด้วยการปล่อยแมลงไปตามชิ้นส่วนต่างๆของ monster เพื่อเก็บ buff ต่างๆ สามารถโจมตีได้ทั้งบนพื้นและบนอากาศ เป็นอาวุธเดียวนะครับที่สามารถ combo กลางอากาศได้ ซึ่งในภาค Wilds นี้ได้เพิ่มความสามารถหลายอย่างให้กับพลองแมลงให้แบบว่าโคตรเก่ง ไม่ว่าจะท่าโจมตีท่าใหญ่และมี offset attack ลับๆอยู่ด้วยครับ ใครที่เบื่อการสู้มอนบนพื้นอยากจะซัดหน้ามอนกลางอากาศก็เชิญพลองแมลงได้เลยครับ Lance หรือหอกโล่ หากไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด อาวุธนี้คือผู้เสียสละ เขาคือผู้เผชิญหน้ากับความหวาดกลัว และเขาจะไม่ถอยจนกว่า เอช พี ของเขาจะวิกฤต Lance เป็นสุดยอดอาวุธที่มีจุดเด่น คือท่าป้องกันที่ดีที่สุดในเกม ป้องกันแทบจะได้ทุกท่าของการโจมตี Power Crash ได้ง่าย สามารถสวนกับศัตรูได้อย่างรุนแรงด้วยครับ และถ้าสวมใส่ชุดในช่วง End Game คุณจะสามารถดึงความสนใจของมอนมาที่คุณได้ เพื่อให้คุณจะได้แทงความเสียหายของเพื่อนได้ด้วยครับ เป็นอาวุธที่ค่อนข้างเฉพาะทางที่หากคุณชอบการป้องกันและสวนกลับแบบตึงๆ Lance คืออาวุธของคุณครับ Gun Lance เอ่อ มันคือ Lance ที่บวกไข่ดาวชุบแป้งทอดนะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะมีความเป็น Lance อยู่ในชื่ออาวุธ แต่ความอลังการความบุ้มบ้ามต่างกันเยอะ ปลุกเลือดเหล็กไหล ให้มันเอ่อล้นออกมาจากปากกระบอกปืนร้อนๆที่กำลังเจาะหน้ามอนแล้วก็ไม่ไหวแล้ว อุ้ยอ่ะคุณมองผมอย่างนั้นทำไมครับหน้าเออผมพูดอะไรผิดไปเงอ Gun Lance เป็นอาวุธที่เน้นการต่อสู้ระยะใกล้ เด่นเรื่องการทำความเสียหายด้วย shell และความสามารถ Wyvern Fire ที่เป็นการชาร์จพลังระเบิดใส่มอนครับ ในภาค Wilds นี้เขาได้ buff Gun Lance ให้โหดสัตว์มากๆครับ ไม่ว่าจะ combo ที่รุนแรงและมีความสามารถในการทำ Power Crash สามารถใช้ Wyvern Fire ได้ถึง สอง ครั้ง นี่ยังไม่นับความสามารถในการป้องกันที่เป็นรองแค่ Lance นะครับ พูดง่ายๆก็คือนี่เป็นอาวุธสงครามที่เดินได้นะครับ มีข้อเสียมีนิดเดียวเองครับ คือเรื่อง mobility ที่เมื่อถืออาวุธอาจจะเดินอึดอัดสักหน่อย ซึ่งส่วนนี้จะแตกต่างจาก Lance นิดนึงครับ เพราะว่า Lance จะมีความสามารถในการเคลื่อนที่อยู่บ้าง ใครที่ชอบความระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็เชิญ Gun Lance ได้เลยครับ Light Bowgun หากคุณไม่ใช่วานรไร้อารยธรรมที่วันๆเอาแต่บ้องมันไปวันๆ ผมขอเสนอ Light Bowgun หรือปืนเบา สุดยอดอาวุธยิงระยะกลางไกลสำหรับผู้เล่นสาย เอฟ พี เอส พกกระสุนที่ปืนของคุณยัดลงไปได้ เตรียมรับประเคนใส่เจ้ามอนอุ้ยอ้ายนั่น ให้มันได้รู้ซึ้งถึงรสชาติของวิทยาการของมนุษย์กันฮะ ปิ้ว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  Light Bowgun เป็นอาวุธระยะไกลที่สามารถยิงใส่มอนในระยะกลางถึงไกลได้ดี มีกระสุนหลายแบบไม่ว่าจะกระสุนปกติกระสุนทะลุกระสุนกระจาย แถมในภาคนี้กระสุนทั้ง สาม รูปแบบยังยิงได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับ เล่นง่ายมากๆ สามารถเดินยิงแบบต่อเนื่องได้ reload ค่อนข้างไว มี Rapid Fire Mode ที่ทำให้คุณสามารถยิงรัวเป็นชุดได้ตามกระสุนที่ปืนนั้นมี สร้างความเสียหายค่อนข้างเสถียรสามารถทำให้มอนติดชาติดหลับปิดพิษได้ รวมถึง buff เพิ่มด้วยกระสุนก็ทำได้ครับแถมยังสามารถใช้ Focus Shot ใส่แผลมอนที่อยู่สูงได้ ใช้ระเบิดปักพื้นหรือกระสุนระเบิดแฝงที่ทำ damage เพิ่มเติมอะไรแบบนั้นครับ และที่ผมชอบที่สุดคือความสามารถที่เรียกว่า Chaser Shot ที่เป็นการเพิ่มเพดาน skill ของผู้เล่นปืนเบา ให้ได้ฝึกและทำ damage เพิ่มเติมครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธสายยิงไกลที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ครับ Heavy Bowgun ปืนเหมือนกันครับ แต่หนักกว่าใหญ่กว่าแรงกว่า และถึงเลือดถึงเนื้อกว่า Heavy Bowgun หรือปืนหนักเป็นอาวุธระยะกลางไกลที่รุนแรงกว่าปืนเบา มีกระสุนที่หลากหลายกว่า และมีกระสุนพิเศษที่ชื่อว่า Wyvern Armor มันจะคล้ายกับท่า Wyvern Fire ของ Gunlance นั่นแหละฮะ แต่เบากว่านิดหน่อย มีโหมดการยิงพิเศษอื่นที่ชื่อว่า Wyvern Heart และ Wyvern Piercer ที่คุณจะต้องเลือกว่าจะเล่นแบบปืนกลหรือยิงแบบทะลุครับ ข้อเสียคือเดินค่อนข้างช้าครับตอนถืออาวุธ แต่ทดแทนด้วยความสามารถที่กดป้องกันได้ครับ parry ก็ยังได้ Power Cast ก็ไหวครับ ซึ่งถ้าใส่ของหรือเล่นดีๆ ก็สามารถเล่นได้ทุกระยะเลยครับ โบ หรือธนู อาวุธดั้งเดิมที่ใช้ในการล่ามานับสหัสวรรษและมันยังใช้การได้ดี หยิบธนูของท่านขึ้นมาและง้างให้สุด ยิงมันให้ทะลุขั้วหัวใจศัตรูไปเลยฮะ โบหรือธนูเป็นอาวุธระยะกลางไกลที่มีความรุนแรงสูง ไม่ต้อง reload กระสุนแต่จะใช้ coating หรือสารเคลือบ ในการเพิ่มความสามารถให้ธนูแทนการเปลี่ยน armor ซึ่งในภาคนี้ธนูได้เพิ่มความสามารถมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการ coating ได้โดยไม่ต้องเสียวัตถุดิบ แต่จะใช้เป็นเหมือน cooldown จากหลอดเกจพิเศษแทน ที่ยังสามารถใช้มันเพื่อทำ Tracer Shot ที่เป็นท่าใหม่ในภาคนี้ ที่เมื่อยิงใส่มอนแล้วธนูที่ยิงหลังจากนี้จะพุ่งหา monster แบบติดตามเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะครับ แต่มันพุ่งใส่แบบ ไอ ซี บี เอ็ม เลยอะครับ แน่นอนครับว่าแม้กระทั่งท่า Dragon Piercer ก็พุ่งติดตามได้เลยครับ ถึงแม้ damage จะไม่มากแต่มันการันตีความเสียหายได้ครับ ในด้านการเอาตัวรอดก็มี Perfect Dodge และต่อท่า combo ได้ด้วยครับ และท่า Focus Shot ที่โหดที่สุดที่เราสามารถเจาะแผล monster แบบทั้งตัวได้ด้วย Focus Shot เพียงครั้งเดียวครับ ซึ่งเหมาะมากกับการเล่นแบบปาร์ตี้ที่เราสามารถใช้ Focus Shot เพื่อหยุดการโจมตีของมอนได้ครับ ธนูเป็นอีกอาวุธที่หากมีความเชี่ยวชาญจะเป็นอาวุธที่โหดมากๆเลยครับ แถมเล่นได้ทุกระยะด้วยครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมแพร่มมาควรจะเล่นอาวุธอะไรก็เชิญตามที่ใจอยากได้เลยครับแถมภาคนี้พกอาวุธได้ถึง สอง ชิ้น แม้ว่าจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนก็จริงตอนนี้ แต่ก็สามารถให้ผู้เล่นมีทางเลือกในการเลือก เช่น เปลี่ยนอาวุธเพื่อทำชาพิษหลับ และเปลี่ยนมาทำ damage หรืออาวุธเดียวกันแต่สองธาตุอะไรแบบนั้นครับ แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับใช้ Gunlance ครับเป็นอาวุธรองเวลามอนหลับก็ใช้ระเบิดมันบูมเลยครับในด้านของ monster หรือศัตรูในเกมภาคนี้ มีดีไซน์ค่อนข้างแหวกแนวจากที่ผ่านมาค่อนข้างมากครับ รวมถึงเผ่าพันธุ์แปลกๆ ใหม่ๆ ขึ้นมาเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะกบสนามอารมณ์ชะตาคาบราหมึกย่างโลกันนูอุนรา น้องแมงมุมเริงระบำตาลาบารีนา การกลับมาของสายพันธุ์ลิเวทาน อย่างเต้าอ้วนอูดูน่าหรือจิ้งเหลนแช่แข็งจีดาฮัทและยังมีนันนอนอีกเพียบตามมาในอัปเดตภายหลังครับ ทางด้านของระบบการเล่น อย่างที่ผมแพร่มไปบ้างแล้ว เกมถูกปรับให้เพดานทักษะอาวุธสูงขึ้นฮะ รวมถึงปรับความเสถียรในการทำ damage ของทุกอาวุธเลยครับ รวมถึง Quality of Life ในการใช้อาวุธก็ดีขึ้นในทุกๆด้านครับ เช่นระบบ Focus Mode และ Focus Strike หรือระบบ Offset Attack หรือ Perfect Dodge ให้มีชั้นเชิงมากขึ้นครับ แต่น่าเสียดายอย่างนึงครับ คือด้วยความที่ระดับความยากในการล่ามอนสเตอร์แต่ละตัวในภาคนี้มีความ casual มากขึ้น เรียกว่า casual ที่สุดก็ว่าได้ครับ เอาพี่จ๋าแล้วภาค Rise ล่ะ ภาค Rise นั้นจะเป็นการเน้นเพิ่มศักยภาพให้ผู้เล่นได้เล่นแบบโลดโผนครับ แต่ไม่ได้ casual อย่างที่ทุกคนคิดครับ หลายๆคนที่ผมรู้จักก็บ่นกันว่าระบบ Wirebug กดลำบากต้องเรียนรู้พอควรฮะ กว่าจะใช้คล่องแถม moveset อะไรก็ตามก็พูดตรงๆว่าไม่ casual เลยครับ แต่ในภาคนี้เขาปรับให้ Focus Strike เข้าใจง่ายมาก และจบภายในการโจมตีไม่กี่ปุ่มครับ เพื่อให้มันเป็นจุดเชื่อมต่อ combo ต่างๆของแต่ละอาวุธครับ หรือว่ากันง่ายๆนะครับแค่กดโฟกัสให้โดนก็เล่นได้แล้วครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นลื่นไหลขึ้น หรือ combo เฟี้ยวขึ้นก็ศึกษาเพิ่มเติมและฝึกเพิ่ม ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งของการเล่นทันทีครับ แต่น่าเสียดายครับที่ monster หรือเหล่าน้อนๆเนี่ยก็ไม่ได้โหดเหี้ยมรับน้องแบบอาจารย์ในภาค World ครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วอาจจะผิดหวังนิดหน่อยครับ เอาตรงๆมันง่ายเกินไปจริงๆฮะสำหรับ hunter ยุคเก่า ส่วนทางด้านคอนเทนต์นั้นภาคนี้ได้เพิ่ม Quality of Life มาค่อนข้างมาก ชนิดที่มากที่สุดในทุกๆภาคครับ ไม่ว่าจะเดินทางแบบ seamless ที่คุณสามารถข้ามแบบได้ลื่นๆ การรับ quest แบบอัตโนมัติทันทีที่คุณตี monster ป่า เพื่อรางวัลที่มากขึ้นทันที และไม่ต้องมาเสียเวลากดรับ quest ครับ handler หรืออัลมาจะคอยติดตามคุณชนิดที่ต่อให้คุณซัดกับมอนอยู่ คุณก็ยังมีเธออยู่ข้างกายแน่นอนครับอัลมาจะช่วยเราในการรับ quest บ้างก็ช่วยเก็บ item หรือเตือนสิ่งต่างๆ ที่เราหลงลืมเช่น หางที่เราตัดไปแล้วลืมเฉือนเป็นต้นครับ พูดตรงๆ มีประโยชน์กว่า handler ในภาค World เยอะมาก ยังมีเรื่องการจัดวาง item แบบใหม่การข้ามเวลาตอนจบ quest ได้และที่สำคัญครับ มันกดข้าม cutscene ได้แล้วเว้ยเฮ้ย เย้และเหมือนกับภาค Rise ครับสำหรับผู้เล่นที่เป็น solo player ก็สามารถเปิด เอส โอ เอส จากนั้นจะมี เอ็น พี ซี เข้ามาจอยในห้องได้ครับ นั่นคือพระแม่มหาเทพโอลิเวียนั่นเองครับ จริงๆก็มี เอ็น พี ซี อีก สอง ตัวครับ ที่ชื่อว่ารอสโซและอเลซ่าแต่นั่นก็ยังไม่เทียบเท่าพระบารมีแห่งองค์พระแม่มหาปลัยแห่งขุนค้อน ซึ่งนางจะอยู่ต่อไปจนกว่าจะมีใครสักคนในออนไลน์เข้ามาครับ โดยคุณจะตั้ง setting ว่าให้มีแต่ Support Hunter โดย setting ตามนี้เลยครับ และผมบอกเลยนะครับว่าโอลิเวียแม่งโคตรเก่ง เก่งและเป็นงานกว่า Hunter หลายๆคนในออนไลน์ด้วยซ้ำครับ ในภาคนี้สภาพแวดล้อมเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์สามารถใช้มันเพื่อทำให้เราได้เปรียบในทุกสถานการณ์ครับ เช่น เวลาเจออากาศร้อนหรือหนาว ใครที่ลืมพวก hot drink หรือ cold drink ก็สามารถเก็บแมลงตามต้นด่านได้ครับ หรือแมลงที่สามารถฟื้น เอช พี ก็มีให้เห็นเต็มไปหมดเลยครับ โดยให้เราใช้สิ่งที่เรียกว่า Hook Claw เพื่อเก็บวัตถุดิบจากระยะไกลได้ครับ สะดวกเกิน ลองนึกภาพในระหว่างที่ขี่เจ้า Seikret ที่ทำให้ในการเดินทางลื่นไหลแล้ว ก่อนจะล่ามอนนั้นเราก็ใช้เวลานั้นในการเก็บไอเทมไปได้ด้วย หรือแม้แต่การเหลาอาวุธก็สามารถทำในระหว่างขี่เจ้า Seikret ได้เช่นกันครับ ก็อาจจะมีบางอย่างครับที่ต้องเข้าไปใกล้เพื่อเก็บมันเช่นแร่หรือกระดูกที่ไม่สามารถเก็บได้ด้วย Hook Claw ได้ครับและคำว่าสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราได้เปรียบเนี่ยมันทำให้เราชนะมอนได้ง่ายขึ้นมากๆด้วยนะครับเช่นหินถล่มหญ้าหนามกับดักเถาวัลย์คือเอาตรงๆเราสามารถใช้ของพวกนี้ในการล่าก็มีให้เห็นครับ ความลื่นไหลในการเล่น Quality of Life ที่เหลือล้น ความต่อเนื่องในการรับ quest และการดำเนินเรื่องทำให้นี่เป็น Monster Hunter ภาคที่ดีที่สุดครับ โอ้ยพี่แต่เกมอื่นเขาก็เข้าเกมแล้วก็ไม่ค้างนะพี่ เฮ้ย มันก็มีกันบ้างเว้ยน้องปัญหาทางเทคนิคอ่ะ ก็เล่น พี ซี ก็เป็นแบบนี้เปล่าวะ แต่พี่พ่อโกรธนอนนี้ก็ไม่เคยค้างเคยหลุดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เออ ก็เล่นบน พี เอส ห้า ดีว่าลื่นๆเลย โอ้แต่บ้านเราไม่มี พี เอส ห้านะพี่ โหปา ก็อย่างที่กอริมันว่าแหละฮะ เล่นบน พี ซี จะมีปัญหาเรื่องการหลุดบ่อยครับ และส่วนมากจะเป็นตอนเริ่ม quest รวมถึงบั๊กประปรายที่อาจจะระคายเคืองตาคุณสักหน่อย และในการเล่นใน พี เอส ห้า จะปัญหาน้อยมากๆหรือแทบไม่มีเลยครับ แต่นั่นก็คือช่วงเกมเปิดวันแรกเท่านั้นครับ ซึ่งใน patch ปัจจุบันบั๊กต่างๆก็ค่อยหายไปทีละน้อยครับ แต่พี่ข้างบนยังบ่นว่าหลุดอยู่เลยนะพี่จ๋า เงียบดีกอลีก็ได้ก็ได้เซาซีจริง ในด้านปัญหาของเกมก็ยังมีอยู่หลาย ๆ ส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Optimize ที่ไม่ดีพอ การกินสเปคเกินความจำเป็น ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ครับ ความสับสนในการเข้าล็อบบี้เพื่อหาห้องเล่นกับเพื่อน ซึ่งมันชวนสับสนเอามาก ๆ ครับ เพราะมันมีอะไรก็ไม่รู้ยุบยับไปหมด ไม่ว่าจะเลือก squad หรือ link member ต้องเข้าอะไรเพื่อเล่นด้วยกัน งงไปหมด แต่จากที่ผมลองด้วยตัวเองแล้ว การสร้าง squad หรือเรียกบ้านๆว่ากิลจะกระโดดเข้าของ quest เพื่อนง่ายที่สุดครับ ส่วนถ้าใครอยากจะ enjoy ความเป็น Open World กับเพื่อน ให้ชวนเพื่อนเข้าสิ่งที่เรียกว่า Environment Link เพื่อเดินทางและทำอะไรเลอะๆเทอะๆร่วมกันในโลกเปิดได้ครับ อีกข้อเสียที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาในหลาย ๆ ครั้งก็คือในด้วยภาคนี้เป็น Open World การมี large monster ใน map มากกว่า สาม ตัวนั้นเป็นเรื่องปกติครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ Monster Hunter นั้นดั้งเดิมเกมจะมี monster ขนาดใหญ่ให้ล่าไม่เกิน สาม ตัวใน map ครับ แต่กลายเป็นว่าภาคนี้มันมีได้สูงสุดถึง สี่ถึงหก ตัวเลยครับ แปลว่าอะไรงั้นเหรอครับ เกมนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Turf War หรือแปลตรงๆว่าสงครามแย่งพื้นที่ ที่ monster สองตัวจะซัดหน้ากันอย่างดุเดือด เมื่อเวลามามาเจอกันครับ และเมื่อเหตุการณ์จบลงจะมี monster หนึ่งตัวหนีไปฮะ เหตุการณ์แปลกๆมันก็เกิดขึ้นในปาร์ตี้ที่ผมเล่นด้วยกันอยู่ประจำ มีน้องคนหนึ่งครับเดินเล่นไปหยิบไข่ใน Scarlet Forest และมันคือไข่ของราเทียนครับ น้องเขาก็เดินถือไปเดินไปเดินมานะครับจนกระทั่งไปเจอแม่มันครับความชิบหายก็ได้เริ่มขึ้นครับแรกๆมันก็ตีตาปกตินะครับจากนั้นผมก็เข้า quest ตามมาทันใดนั้นครับผัวมันมาปกป้องเมียมันครับลาทารอสมาจากไหนไม่รู้ครับลอยลงมาแล้วก็ใส่นัวพวกเราเลยครับและหลายคนน่าจะทราบดีนะครับว่าลาทารอสส่วนใหญ่มันจะไม่ตีลาเทียนนะครับโอเค ในขณะที่ผมเข้ามาจู่ๆมันก็มีลาเทียนเมียน้อยไม่รู้โผล่จากไหนอีก สอง ตัวครับและตอนนี้ป่าของเรามีลาเทียนถึง สาม ตัวและลาทารอสหนึ่งตัว คราวนี้ตบตีกันมั่วตัวเลยครับกลายเป็นปัญหาครอบครัวที่มี hunter เป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยฮะ <laughs> และบทสรุปอันร้าวฉานก็คือ หลังจากการตบตีพักใหญ่ลาเต้นตัวแรกก็รับไม่ได้ครับที่ตัวเองโดน เอ็น ที อาร์ เลยบินหนีไปแล้วเราเหล่า hunter ก็เลยตามไปเก็บงานครับ จบ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆที่เกิดขึ้นในภาคนี้ครับ ยังมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพียบเลยฮะ ส่วนตัวมองว่าก็เป็นรสชาติใหม่ๆที่เกิดขึ้นในภาคนี้ครับ เพราะงั้นจะไปล่ามอนภาคนี้อาจจะต้องพกอึไปยิงหน้ามอนเพื่อให้มอนมันหนีไปครับ รวมถึงการใช้เพนบอลที่กลับมาในภาคนี้เพื่อเอาไว้ mark มอนที่จะล่าครับ เผื่อไว้กรณีแบบนี้แหละฮะ ข้อเสียสุดท้ายฮะที่พอจะนึกออกก็คือคอนเทนต์ตอนนี้ถือว่าน้อยครับ โดยเฉพาะ end game content ครับที่น้อยระดับที่เล่นประมาณไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็ตันแล้วครับ ที่เหลือคือแค่ฟาร์มเพชร skill รอวนไปเท่านั้นเองครับ มอน end game ก็ตีวนๆอยู่แค่อาร์คเวลกอมากาล่าแล้วก็เรดาวครับ อาจจะมีจินดาฮัทแก้เบื่อบ้าง ส่วนใครที่ลังเลว่าจะซื้ออยู่นะครับ ให้คุณลองเช็คสเปคคอมของคุณดูนะครับ ว่าสามารถเล่นไหวหรือเปล่า หรือถ้าคุณมี Play ห้า ก็จัดได้เลยครับ ตอนนี้เฉลี่ย Play Time เล่นตั้งแต่ต้นยัน end game จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงครับ ซึ่งถ้าคุณเล่นคนเดียวก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยฮะ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า Capcom จะหากินกับภาคนี้อย่างต่ำสองปีแน่นอนฮะ และเมื่อถึงตอนนั้นภาคนี้จะกลายเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างแน่นอนครับเผื่อจะแซงภาค World Iceborne ก็ไม่แน่นะฮะ ส่วนผมจะยืนอยู่เคียงข้างอัลมาจวบจนอัปเดตสุดท้ายของเกมแน่นอนครับ ที่รักคุณสั่งให้ผมจัดการตัวอะไรก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ผมทำคลิปค่อนข้างช้านะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ แต่จะพยายามลงให้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะช่วงนี้ติดธุระนู่นนี่นั่นไปหมดเลยครับ และใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับมอนฮันภาคนี้ก็สามารถแชร์ลงในคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ช่อง gonerogue ได้เติบโตด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้สนุกใน dungeon ครับผม